ใส่ก้ามมันก็จะใส่กุ้ง
ใส่กุ้ง
มันก็จะใส่บ้าทั่ว
ใส่สุย่างเลย
เนื้อล้วนๆเลย ว้าเต็มเลยบัดนี้
ถูกใจบักตากล้อง
ว้าย
ตอน
ตอนล้วนๆเลยครับเน้นๆเลย เอ้ยบุญอะ เน้นๆเลยบัดทีนี้ สวัสดีค่ะยายรวยพาจ้วดช่องมิวสิค ซาแน้ว มื้อนี้สิพามาเฮ็ดเมนูราดหน้า กุ้งใส่หมู พี่น้องเข้ามาเบิ่งกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ซับสไครบ์ให้นำเด้อค่ะเด้อมา ขั้นตอนแรกเนาะ
นาว
นี่แหละเครื่องเขาก็เตรียมกุ้งเขาก็แกะแล้วซื้อมา
นี่ แช่น้ำโซดา
หมูเฮาหมักก็มีไข่
หมูหมัก
ก็มีน้ำมันพืช ก็ใส่เครื่องธรรมดาเฮานี่ล่ะใส่
อืม
รสดีใส่หยังนี่ล่ะ คะน้า เส้นใหญ่
ราดหน้าเส้นใหญ่
เออราดหน้าเส้นใหญ่มื้อนี้ เฮาก็เตรียมไว้มันมีสามคนเฮาก็เตรียมสามสามจานเนาะ
โดยประมาณ
จานทอดกระด้งนี่ล่ะ
โดยประมาณ
นี่กุ้ง เฮาแช่โซดาเฮาก็สิเอากุ้งขึ้นจากน้ำซะก่อนเนาะ
เทออกจากโซดากัน
เออเทออกจากโซดาซะก่อนก่อนสิได้เอาไปผัด เด้ ไปเทพุ่นมันจังบ่เปื้อน
ไป
น้ำมัน
ใส่บหลายเส้นใหญ่มันสิมันแห้งได้เส้นใหญ่
แม่นใส่เพราะมันบ่ติดกระทะ
เส้นใหญ่เนี่ยมันมีน้ำมันนะครับมันบ่คือเส้นตัวอื่น
แม่น มันคือเส้นหมี่เส้น เส้นก๋วยเตี๋ยวก็ยังมันอยู่หากว่ามันแห้งเส้นหมี่นี่จังค่อยแห้งคัก
อืม เออ
แล้วก็ใส่น้ำมันให้มันทั่วกระทะจักหน่อย
น้ำมัน มันทากระทะ
อืม
สมาผัดเส้นให้
ผัดเส้นซะก่อน
ให้เป็นสีดำๆ
อ่า วิธีทำง่ายๆใส่ซีอิ๊วหวานซีอิ๊วดำหวาน
อืม เดี๋ยวเรามาเลยเส้นมันสีดำๆแต่คือเส้นราดหน้า
เออมันจะได้ออกดำๆแมน เมนูนี้ง่ายๆ ให้ถ้าเส้นมันสุกมันสิ ขอดจักหน่อยเด้อ นั่นล่ะคือเส้นสุกแล้ว
แม่ เสียงงอ
เอองอๆจักหน่อย มันจังบ่ยึงอะนะ เส้นบ่สุกมันก็สิยึง
เริ่มงอเริ่มเปื่อยแล้ว
เออเริ่มแล้วได้ที่แล้วไปที่ไหน แล้วก็จะมาเทเทถาดไว้บัดนี้
อืม เอาละกาวออกใส่ถาดไว้
อืม
ไว้เถอะ
บ่ปิดแก๊สดอกมันติดยาก
ไว้ทะเลาะน้ำ ไว้ทะเลาะน้ำไม่เฮ็ดน้ำราด
แมน ตุ้มแกะไว้ก็มีอยู่ในตู้เย็น เอากะสิมา
สามสี่กลีบ
เออใส่เพราะมันหอม บัดนี้เขาสิผัดเครื่องเด้อบัดที่เนี่ย
ผัดเฮ็ดน้ำราดหน้ามันเฮา
อืมเฮ็ดน้ำเด้อบัดที่เนี่ย
น้ำนัวเด้บัดนี้
เออ อันนี้มันผัดหมู
พอแล้ว หลายแล้ว
เออ ผัดกระเทียมให้มันเหลืองๆหอมๆจักหน่อย คือหลายแต่น้ำมันนี่ก็ได้
เขายังบอกว่าพ่อยังบ่ฟังอยู่แหละ
เออ
เทจวกๆเนาะ
เจ๊จวกใส่บักหลาย
ได้กินหลายนะมันพอดี
แมน ไขมันแห้งหลายอยู่สองคนเท่านี้ บักหลาย ตักออกก่อน
ผมแท้แล้วเสียนผมว่าผมแท้เลย
ไว้กับผมแท้ตอนนั้นมันงอก
บอมันยากกว่าหมูเส้นเดียว
เออ
<laughs> อ่ะเริ่มเลี้ยงแล้วเอาหมูมา
เอากับหมูใส่ได้ป่ะทีนี้
หมูหมักลงไปทอดให้มันสุก
ว้า เออ หมูที่เฮาหมักไว้ มื้อนี้ตอนล้วนๆได้ป่ะเนี่ย
ยายตากล้องซอบซอบ
อืมขนาดกินหน่อยๆคนเมืองหมูด้วยป่ะเนี่ย
อืม เส้นไม่ค่อยชอบเท่าไหร่หรอก
<laughs>
ชอบแต่ตอน
ไม่ชอบกินเส้นวะจี
เออ
ฮะกะสิผัดหมูให้มันสุกป่ะทีนี้ แล้วก็สิปรุงเครื่องด้วยป่ะทีนี้ เพราะว่าเขาหมักได้หนีแล้วเขาใส่ปลาไหลาย
อ่ะ เออแมนอยู่
อืม
หมูหมักแล้ว
เออ
ซอสฝาเขียว
ประมาณนี้แหละ
เหยาะลงไปน้อยหนึ่งอย่างละน้อย
อย่างละน้อย
พอเราปรุงหมูแล้ว
เออ
ซีอิ๊วขาว
น้อยหนึ่ง บัดนี้มันจะมาหนักกับเต้าเกี้ยว
แมน
หนักกับบัดนี้ เต้าเกี้ยวอันนี้มันก็เค็มอยู่แล้วเนาะ
เดี๋ยวให้เข้มแห้งแล้วใส่ลาย
โอ้ย บ่ใส่นี่ก็บ่หอม ราดหน้าสิบ่หอม
ไม่แซ่บ
แมนนี่น้ำตาลเด้อ
น้ำตาลเด้อนี่ไว้ผงชูรสเด้อ
อ่า กะเอาในสายตาโลด
เออ ออกหวาน
อันนี้ค่อยมันผงชูรสเด้อนี่
นี่จะเป็นของแท้
อืม
อ้วกเอารส
กะในสายตาเลยเขาก็จะมาโคเล่โคเล่ให้มันเข่าเครื่องก็มาเนี่ย เว้ยตอนล้วนๆเลย
ถูกใจตากล้องไม่ต้องห่วง
<laughs> เอ้ย โคเล่โคเล่ได้ที่แล้วบัดที่นี่ เขาก็จะเอาน้ำซุปมาใส่บัดที่นี่ โคเล่เล่ผัดหมูให้มันสุกแล้วเขาก็ใส่น้ำซุปไปเลยน้ำซุปบ่มีเขาก็เอาน้ำนี่ละ
อ่า นี่ละน้ำเป้านี่ละ
น้ำเปล่านี่ละ
มาสู่เอาเอง
<laughs> ใส่จักหน่อยเพื่อให้หมูมันสุกเด้ วันนี้เขาก็จะรอสุกเขาก่อน
อ่า
ตัดภาพไปดูโฆษณาก่อน
มัน
อ่าเราให้หม้อเดือดก่อนมัน ปิดไว้พร้อมปิดฝาไว้ยังเดือดไง
ปิดไว้ สุกไปเส้นน่ะไอ้หมูอ่ะ
สุกแล้วหมูอ่ะ
เปิดเบิ้งติละเฮา
ว้าว
ใส่ขนมขนา
เออ
ใส่ปรุงใส่แป้ง
อันนี้เขาก็สิโคเลโคเลเขาก็จะมาซิมเหมือนกันก่อน ช้อนกลางมาซิมกันเนาะช้อนบ่ทันได้เข้าปากเขาก็ตักได้
ซ่อน ซ่อนขอบกัน
อืม ว้าว
แซ่บ
ว้ายคือแซ่บจ้ะ
ว่าแซ่บก็เอาตัว
อืมเขาก็จะเอากุ้งมาใส่
อืม
เอาคะน้าเอาต้นมันใส่ก่อนเด้อ
อ่าแม่นต้นมันสุกสุกซ่า
นี่ต้นมันสุกซ่า
ไอ้ต้มบายต้นมัน
อืมให้มันต้มโดนจักหน่อย นานสุก
ก้านมันบ่แม่นต้น
เออ ก้านมันจะ ใหญ่จักหน่อย เออเอาก็ใส่ลงไป กุ้งเดี๋ยวค่อยใส่ให้อันนี้สุกจักหน่อยก่อน กุ้งมัน ปกไว้จักหน่อยกันเด้อ
เอาอะไรใส่ก้านแล้วก็ใส่
เออ
ใบ
ใส่ก้านมันก็จะใส่กุ้ง
ใส่กุ้ง
มันก็จะใส่บ้าตัว
ใส่สุยางเลย
เนื้อล้วนๆเลย บ้าเต็มเลยบัดนี้
ถูกใจบักตากอง
ว้าย
ตอน
ตอนล้วนๆเลยครับเน้นๆเลย
ล้วน
เอ้ยพูดอะ เน้นๆเลยบัดทีเนี่ย ก็ต้องใส่เส้นเลยมันส่วนตอนมันนี่รด
ยาเนาะกิน
เออ
กินแต่ตัวนี้พอเนี่ย
แมนมันสิเหลือนะ
<laughs>
ก็ต้องใส่เส้นเลย
เออ
พูดอะ งามบ่ บัดนี้เขาก็จะใส่แป้งเหนียวๆบัดนี้
เดี๋ยว เดี๋ยวกินเที่ยงก็แล้ว
เอ้ยเหลือแล้ว มันก็จะเอาแป้งเหนียวๆใส่
อ่า
เขาคนไว้โดนแล้วมันก็สิลงไตมันก็ค่ะ
นอนกด
นอนนอนป่นเด้ มันก็จะโคเล่โคเล่ให้มันขึ้นมาซะก่อนแป้ง
ราดน้ำต้องน้ำเหนียวครับ
แมน
ใส่ไปนิดหน่อย
เออ ผู้ใดสิไปเฮ็ดขายก็ได้เด้ออยู่บ้านเฮา
น้ำมันเย็นมันก็เศร้าเหนียวแล้ว
แมน บ่ได้เอ้ย เริ่มเหนียวแล้ววะเนี่ยเอ้ย ใส่เล็กน้อยก่อน
เออเริ่มเหนียวแล้วไป
เหนียวแล้วบ่ได้ นั่นน่ะ นั่นน่ะเริ่มเป็นราดหน้าแล้วบ่เนี่ย
อืมเริ่มเป็นน้ำราดหน้าแล้ว
นะพอเหนียวซ้ำนี่ละ
อันนี้
เนี่ยโอเคแล้วซ้ำนี่ละ เอ้ย มันคือคักเท่าไหร่บ่เนี่ย
มันก็แซ่บแล้วเว้ยแบบ
ที่ได้หาหมอมาเทไว้หมอไม่หมอนี่มันมันห่อน
หมูฝา
อืมมันบ่มีฝา
จัดจ้าน
จัดจานหนึ่งจานก่อน
จานให้ท่านผู้ชมเบิ่งนี่ไงวิธีการ
เอ้ยเนื้อเด้อบ่เนี่ย
วิธีการกินเท่านี้
เอ้ยกุ้งบ่เนี่ย
นี่ไงนี่ไงราดหน้าของแท้
อืมเอาผักใส่จักหน่อย เว้ย คืองามแต่ละบัด
พริกไทยป่น
อืม
ลาด
พริกไทย บัดสิกินมันนี่ก็ปรุงคือก๋วยเตี๋ยวอย่างไรพี่น้อง
ปรุงตามใจชอบ
ตามใจชอบ
นี่ครับ หน้าตาก็สิประมาณนี้ละราดออกมาแล้วก็สิเป็นราดหน้าแบบนี้
เออ
อ่ะวันนี้เขาสิ ปิดคลิปแล้วท่านผู้ชมก่อนจะสิกินของแท้
แมน บัดดีค่ะแล้วล่ะพี่น้องเข้ามาเบิ่งกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ซับสไครบ์ให้นำเด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจยายรวยพาจ้วด ช่องมิวสิค ซาแน้ว ท่านผู้ชมทั้งหลายก็อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนหาเงินก็ให้มันหมานเฮงๆทั่วหน้าทั่วตาสุผู้สุคนเด้อซ้ำนี้ล่ะเนาะเจอกันคลิปใหม่บ๊ายบายเป็นได
เป็น